ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Overtopup เพจรับเติมเกม FIFA22 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่น ๆ ให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile NBA UFC และอื่น ๆ อีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาพิเศษอีก
Wizzard Gaming บริการจำหน่ายบัตร PSN มีทั้งบัตรเงินสด PlayStation Store และบัตร PlayStation Plus ถูกกว่าเติมเอง การันตีปลอดภัยผู้ใช้บริการกว่า 100,000 คน ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
สวัสดีขอรับครับกระผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะวันนี้ก็อยู่กันในเกม eFootball 2022 นะครับผมนะกับ วันนี้นะครับผมก็มีนักเตะใหม่ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นวัฏจักรของเกม eFootball เลยก็คือนักเตะไอตัวนักเตะแบบพวกแบบ moment อะไรพวกเนี้ยเขาเรียกอะไรอะนักเตะการ์ดสีเนี่ยไอสีม่วงๆอย่างเงี้ยไอ้นักเตะยุคปีปัจจุบันน่ะที่มาเป็นการ์ดพิเศษมันจะมาวันจันทร์ใช่ไหมแล้วก็ Iconic Moment มาวันพฤหัสครับผมก็อาจจะไม่ได้แบบแบ่งไปทำแบบวันจันทร์ทีวันพฤหัสทีมันจะดูยิบย่อยไปก็เดี๋ยวรวบยอดมาวันพฤหัสทีเดียวเลยแล้วกัน แต่ว่าวันพฤหัสนี้เป็น Strong Defender นะครับผมก็ ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ว่าเฉยๆมากเลยนะ ไม่อยากได้เลยครับเฉยๆเลยอ่ะมีมารินี่คานาวาโรคาฟูแต่เดี๋ยวเปิดขำๆหน่อยแล้วกันเผื่อฟลุกถ้าเปิดน้อยแล้วได้ก็ถือว่าดีแต่ถ้าเปิดน้อยไม่ได้ก็ช่างแม่งเปิดเยอะแล้วกันครับ แต่ว่าไฮไลท์หลักของเราอยู่ที่นี่ครับผมอยู่ที่นี่Enchanting Dribbler ก็ได้เป็นสาย Dribbler นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่ตัว Legend ก่อนดีกว่าวะเราไปดูที่ Legend ก่อนดีกว่าครับ CO แล้วกัน CO ก็มีมาดินี่มีคาฟูแล้วก็มีคานาวาโร่ก็น่า จะเทพหมดนะ ผมว่าน่าจะเก่งหมดนะครับโหที่เหลือในซองนี่คือจืดจัด ที่เหลือในซองคือจืดจัด เอาง่ายซองเนี้ยถ้าไม่ได้ เขาเรียกอะไรอะ Legendary ใช่ไหมเออมันเขียนอยู่ว่า Legendary ผมไปเรียก Iconic Moment ขออภัย ถ้าไม่ได้ Legendary ก็จืดอะซองเนี้ย <laughs> มาสัก7ทีแล้วกันแล้วจะได้เหลืออีก3ทีไปเล่น นักเตะปัจจุบันครับผมไป กูก็เรียกไม่ค่อยถูกชื่อจำยากเหลือเกินเอา Legendary มา ถ้า7ลูกถ้าไม่ใช่7ลูกมันไม่ใช่ลูกบอลเหมือนเป็นแล้วถ้าเปิด7แพ็คแล้วได้เลยก็ถือว่าโคตรคุ้มครับ เซเรอา4ดาวคาบเลย4ดาวกระโปงเคียรินี่เหรอเคียรินี่ยุคนี้เหลือ4ดาวแล้วเหรอเคีย อนาถนะ <laughs> ไป ลูกไอไม่ใช่จะเรียกลูกที่2กับใบที่2ครับผมใบที่2ยังไง ยังไงสิ เซเรอาอีกแล้ว3ดาวโอเค ไม่น่าจะได้หรอกไอ้เหี้ย ขนาดเปิด60ขนาดเปิด60ใบแม่งยังไม่ได้สักตัวเลยกูเปิด7ใบจะไปหวังอะไรวะ <laughs> เอาง่ายหมดไปจะ12,000แล้วยังไม่เคยได้ legendary กับเขาเลยครับ โคตรไม่มีดวงเลยกูควรเล่นต่อไปไม่ได้เกมนี้ <laughs> อังกฤษพรีเมียร์5ดาวอ่ะไปเอ่ย ไปอ่ะอาร์เซนอลเหรอ มาดูซาก้าครับบุกโยซาก้าครับบุกโยซาก้าครับผม มาดูซาก้าครับ เรตติ้งการ์ด78เอ๊ะไม่78 5ดาววะกูงง ไอ้เฮียลินี่4ดาว80ช่างแม่งเลยไป <laughs> อย่าไปคิดมากไปที่4ไป อย่าไปคิดเยอะอย่าไปสนใจเยอะ ไม่มีอันนี้น่าจะบูเดสหรือเปล่า4ดาวโอเคข้ามเลย บูเดส มาโนลาสลีกรีสครับผม ไปที่5ครับผม ไม่มีหรอกบุญวาสนาแบบมาเปิด7ใบได้อะไรเงี้ยไม่มีหรอกครับ เซเรอา3ดาวเจริญขอบคุณมากครับ มาก3ดาว ก็2อีก2ใบ2ใบ ลีกลาลิก้า5ดาวว่ะ ลาลิก้า5ดาวครับใครอะโอกัมโปสเซบียา สุดท้ายครับไปช่างแม่ง <laughs> ไม่ได้อยากได้อยู่แล้ว ไอตอนอยากได้เปิดไปเหอะเปิดไปเหอะ 6,000 นี่ไม่มา มีไหมฟุกฟุก ฟุกสุดๆได้เซเรอาครับผม3ดาวโอเคไปเดี๋ยวเราไปอาหารจานหลักเราดีกว่า น้ำจิ้มเราจบแล้ว <laughs> กลายเป็น Legendary มาเป็นน้ำจิ้มแล้วนะ แต่ Legendary 3ตัวนี้ผมไม่อยากได้ใครเลยครับเฉยๆมากมา ดูในส่วนของ Enchanting Dribbler กันดีกว่าครับผมนะ Enchanting Dribbler มี10ตัวเองเหรอ อุ้ยถือว่ามีน้อยนะในซองครับ มีเอ็มบัปเป้ วินิชิอุส ซาเน่ ดิบาร่า ซันโช ทำไมแม็กซิแมงมันดูอ้วนจังวะ <laughs> ทำไมอ๋อมันเป็นแบบลมปะเป็นแบบลมเข้าพอดีหรือว่าดูอ้วนจังวะแม็กซิแมงงี้อ่ะอาราบาตาโอเร่ ลาฟาเอลลาฟาซิวาซินิสเตล่าแล้วก็คียีนี่คือโอ้โหถ้าได้ตัวนี้มากูจืดจัดเลยนะได้ตัวนี้3ตัวอะไรอย่างเงี้ยคียีนี่ไม่ขออะไรมากครับเอ็มบัปเป้กับดิบาร่า เอ็มบัปเป้กับดิบาร่าอยากได้มากโอ้โหเลยเนี่ยแล้วแพ็คอย่างเงี้ยทำไมให้เปิดแค่3วะผมไม่เข้าใจว่ะแพ็คแบบเนี้ยทำไมให้เปิดแค่3วะไอ้แบบเอ้ย ดิบาร่า เอ็มบัปเป้จัดไป แพ็คแรกครับจัดไป ดิบาร่าเอ็มบัปเป้ไปดิบาร่าปีสุดท้ายยูเว่แล้วขอดิบาร่าหน่อย ขอร้องไอ้เหี้ยทำไม่ได้นี่เสียใจนะน่ะแม่งให้เปิดแค่3ไอ้สัตว์ เซเลอาเซเลอา อุ้ย เย้ วู้ โอเคโอเค ดีใจว่ะ ดีใจว่ะดิบาร่าครับเฮ้ยดิบาร่าโอเคโอเค ไอ้เหี้ย3 ครั้งของกูประสบความสำเร็จไอ้สัตว์เปาโลดิบาร่าครับ สวยเหี้ยอยากได้มากเลยอ่ะเอ้ยดีใจว่ะ ดีใจว่ะตัวนี้จะเป็นตัวแรกครับที่ผมจะ up level ให้มันเลย โอเคโอเค ดีใจว่ะดีใจครับเปาโลดิบาร่าครับ speed ไม่ค่อยเยอะนะแต่ค่า dribbling มันสูงมากเลยครับดิบาร่าครับ มันไม่ค่อยได้ใช้เลยใน dribbling ในเกม <laughs> กูไม่ค่อยเลี้ยงบอลดูส่งอย่างเดียวแต่ไม่เป็นไรโอเคตัวต่อไปของเอ็มบัปเป้ครับ โอ้ถ้าได้ดีบาร่ากับเอ็มบัปเป้คลิปนี้ผมแบบมีความสุขมากเลยนะ <laughs> คลิปนี้ผมจะมีความสุขมากเลยครับ เอ็มบัปเป้ ลีกเอิง ADVC ลีกไอสัตว์ไอซินิสเซล่าใช่ไหม ใช่เฟเยนูดซินิสเซล่าครับ อย่างดีนะกูได้ดีบาร่าไปแล้วกูเลยไม่ค่อยโมโห <laughs> ดีนะผมได้ดีบาร่าไปแล้วผมเลยไม่ค่อยโมโหครับ skip ได้ไหม ไปดึกไปสุดท้ายไปของเอ็มบัปเป้ครับหรือซันโช ไอซันโชซาเน่ก็ได้ ซันโชก็ได้ซันโชได้ขอตัวแต่เอ็มบัปเป้ดีกว่า เอ็มบัปเป้ไป ลีเกิง ลีกอะไรวะเมื่อกี้ อุ้ยวีนีครับ วินิชูจูเนียครับเฮ้ยวินิชูจูเนียก็น่าจะโหด วีนีดิบาร่าเฮ้ยดูดีเลยว่ะ <laughs> ผมรู้สึกว่าโอเคนะแต่เสียดายไม่ได้เอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้น่าจะเก่งมากเลยอะ เอ็มบัปเป้เห็นคนเขาบอกโคตรเก่งเลย วีนี่แต่วีนี่กับดิบาร่าก็ไม่แย่ได้ตัวโปรดตัวหนึ่งแล้วก็ได้ตัวแบบเก่งตัวหนึ่งครับโอเคนะ ผมโอเคสำหรับครั้งนี้ แม่งแพ็คอย่างเงี้ยแม่งให้เปิด3ครั้งกูหงุดหงิดไอ้แพ็คอย่างเงี้ยให้เปิดแม่งอยู่นั่นแหละไอ้ legendary เนี่ย โอ้โถเอ้ยทีมผมหน้าตาประมาณนี้วินิชิอุสปีกซ้ายดิบาร่า CAM เลวานหน้าเป้าซอนปีกขวานากาตะเดยองวารานวันไดมาคินนอสอากุน่าแล้วก็ มาร์คอังเดแตสเตเกน ถือว่าโหดอยู่นะ ว่า
Start is certainly required. The stands here, the curva, as the locals call them, make for quite an impressive sight, all in support of the grand old lady of the Italian game.
เดยอง อ้าวเขา ไม่อยู่เหรออ๋ออ ยู่ สวยซอนวิ
And as you can see, we've already started here.
นี่มีความเร็ว วินี่มีความเร็ว จานจุดโทษครับ <laughs> จุดโทษ
Go down, and it is a penalty.
ปูโย
So a big, big chance now from 12 yards.
เปิดมา แม่งโดนเลย ปูโยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้บุสเกตอย่าไปจับกรรมการมึงอย่าไปแตะกรรมการ
Well, they were exposed and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal there.
ครับเดี๋ยวโดนใบ เหลืองไอ้ชิบหาย วีดิชิอุสเปิดมาก็แผงสอนแล้วครับแม่งยิงไงวะจุดโทษ
This to make it 1-0.
ยิงไงวะจุดโทษเปลี่ยนตัวยิงได้ปะดิบาร่าปะไอ้ดิบาร่าประเดิมหน่อยนะกระตะเว้ย ยิงไงวะจุดโทษที่ยิงไม่เป็นวะ เชี่ยผมยิงไม่เป็นอ่ะ
Fantastic save, Ter Stegen. Oh, it's the same
ผมยิงไม่เป็นอ่ะไอ้เหี้ย
The change to both mindsets
เอาหน่อยเว้ย
could be hugely telling now.
กูยิงไม่เป็น ควยดีบาร่ากูเพิ่งมาเสียหมาเลยสัตว์ยิงอย่างเหี้ยเลย ไม่ยิงอย่างยิงอย่างเบาแล้วตรงกลางแล้วไม่มุมแล้วไม่อะไรเลยยิงแบบไม่อะไรเลยยิงเหมือนแบบยิงไปให้แม่งแบบไอ้เหี้ยรีบกลับบ้านรับตังค์กลับบ้าน
Driving forward.
อยู่แค่เดยองเขาครึ่งหลบอ่ะโหผมว่าผมเจอคนเก่งว่ะ
Now it's Martinez. Varane does really well to win the ball back.
ว่าไม่ ไหวว่ะแต่ผมมีทีเด็ดอยู่ นะ ผมมีทีเด็ดเดยองผมอยู่นะครับ มีข่าวเดยองจะย้ายไปแมนยูด้วย
Alexander-Arnold.
อุ้ยโหช่อง สวยว่ะ
Chiesa puts it in a wide position.
อุ้ยแต่เปิดอย่างนี้ไม่ขนามือเซเกนครับ ทิ้งมาทิ้งให้เลวานเล่นสวยเลวานเช็ดโอ้โหเกือบได้ว่ะวินี่เอ้า
And that has left him in a heap. That's ruffled a few feathers, but well dealt with.
บีบไป
Puyol.
บีบไปบีบไป คนนี้ดูเล่นเก่งว่ะ
Anything noteworthy in the early part of the match, Jim?
ผมว่าผมสู้ ไม่ได้ว่ะคนนี้
Well, both sides seem happy with the patient approach for now, still trying to
โอ้โหดู บอลตามช่องเขา ชี้หายแล้วครับ
have a good look at one another. Chiesa,
ให้แบ็คเล่นให้แบ็คเล่น
and that interception was
สวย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  ไอ้คนนี้ดูเล่นเก่งอ่ะ <laughs> กูไม่รอดแน่เลย <laughs> ได้เขาพอดว่ะ พอดทำไมวะไม่พอดก็ชนะอยู่แล้ว <laughs> จะพอดทำไม <laughs> วิลูกสูตรว่ะแถวสองครับ โอ้โหยิงเกือบหายครับแฟรงกี้เดยอง
Yeah, he may have snatched at that a bit, even though it was quite close.
ลูกสูตรลูก สูตร ลูกสูตรลูกสูตร ให้สั้นแล้วกันเล่นสั้น สวยวันได้
Acuna.
คือหน้า
Acuna going full tilt down the left.
ยังไงวินิชิอุสมีความเร็วโอ้โหแต่จับแรกเคี้ยมากแต่ไม่เป็นไรได้คุณหน้าอยู่ คุณหน้าให้ไม่ถึงว่ะ ที่แย่งบอลเขาไม่ได้เลยว่ะ
Carlos. Barella. Played out towards the right wing. Alexander Arnold. Still goalless at the moment.
สวย โอ้โหถ้าจับเล่นได้นะเลวาน
And it's Puyol.
กูหาบอลไม่เจอเลยว่ะ <laughs> เอาวินี่ โดนล็อกข้อเท้า โอ้โหจาน
Barella.
ไอ้เหี้ยเสียดายว่ะจุดโทษลูกแรกไม่ได้อ่ะ
Barcelona finding their passes.
ได้อยู่ ทิ้งเลยไอ้เหี้ยเล่นแบบบอลสโต๊ก
Hoisted upfield by the keeper.
โอ้โหเลวานให้ไม่ดีว่ะแต่ได้อยู่ได้อยู่นะ
Nakata. Well, they'll get it back in a hurry.
สวยนะคาตะ สวยสวยสวย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
And it's Lewandowski.
โอ้โหเลวานเอาจากอ้อมหลังไปยังไงอาคูน่า อาคูน่ามองข้างในแล้วคอสไม่ถึงเลวานว่ะครับ
Nice interception, well timed.
เชี่ยเอ้ยเชี่ยเอ้ย
Now looking to orchestrate a counter.
วันไดดูตัววิ่งไว้วันได เหี้ย แล้ว
Looking for the runner. Now it's De Jong.
เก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 
Chiesa.
เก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 ใจเย็น
Puyol.
ใจเย็นพวกใจเย็น วินี่ชก เขาชอบส่งข้างหลังเว้ย
Alexander-Arnold. 15 minutes till half-time.
ต้องพยายามแบบ เอาตอนเนี้ยตอนที่เขาจะจ่ายไปจ่ายมาคือหลังเนี่ยเขาพยายามเล่นติกี้ตาก้าสไตล์เฮีย
Dybala
โอ้โหคนละช่องเลยว่ะ
looking for the runner here.
เพื่อนเพื่อนยังไม่วิ่งเลยดิวะล่ะ มัน แบบแท็กติกเพจด้วยวะแดนบนเวลาเขาเล่นบอลข้างหลังอะ
Alexander-Arnold.
น่าจะได้เปรียบอยู่นะกูว่า
Long ball out to the right.
เวลา มาแล้วเป็นทุ่ม
Now it's Chiesa. He's got away.
สวยดีวะล่ะโอ้ โหไม่ได้เหรอ
It's run loose here.
ไอ้เหี้ยกูหาบอลไม่เจอเลยวะ <laughs> ได้อยู่มาเอา counter attack นี่แหละทีของเราครับ
And Marquinhos moved on forward.
ล้ำปะวะ ไม่ล้ำไม่ล้ำเอาแล้วไม่วิ่งอ่ะโอ้โหซอนขี้เกียจอ่ะ
Won't be clever.
กดแล้วแม่งอยู่ดีๆแม่งก็หยุดครับแม่งขี้เกียจ สัตว์เอ้ย อาศัย counter attack ว่ะ
Barella. Now it's Martinez.
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
Now who's going to be first to this?
สวย สวยสวยสวยได้อยู่
Acuna.
ไปดิวีนี่มา
Vinicius Junior providing an outlet on that flank.
เลโอ้โหล้ำหน้าเหรอโอ้โหไม่งั้นได้ใส่แล้ว
Lewandowski offside.
โอ้โหเย้ยล้ำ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 โอ้โหนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> Counter attack is real counter attack อย่างเดียวกู ชอบเล่นหน้าประตู
Busquets.
ถึงเลวัตนิดเดียวอะ
De Jong. And it's Puyol.
Barella turns back here, probably the best option. Beckenbauer.
เขามีเบเคนบาวเออร์ด้วยว่ะ
Puyol. Alexander Arnold. Chiesa. Alexander Arnold.
โอ้โหทะลุ สวยว่ะ
Can he get onto this?
หยาบแล้วกูอย่าโดนนะ
Looking for option. Head!
ล้ำหน้าจานล้ำยังไงก็ล้ำหน้าครับ 100% ล้ำ
Flags up, so that won't count.
เออล้ำวันใดผมเช็คไลน์อยู่
Did have his flag up. The referee seemed to spot it late, though.
ล้ำ
Nevertheless, the right decision.
โอเคโอ้โหเกมโคตรตึงเลยว่ะ
It's half-time. Both sides are drawing blanks.
<laughs> ผมไม่ ได้ครองบอลเลยครับ
At times, but it's not been a bad game by any means.
เกม โคตรตึงเลยอ่ะ ผมไม่ได้ครองบอลเลยครับไอ้ เหี้ยหาบอ
Reflection on the first half.
ลไม่เจอเลยอ่ะ
It may be 0-0, but it's had its moments.
ต้องอาศัย counter attack เอา
I think the most notable, of course, being the missed penalty.
ไอ้เหี้ย ครองบอลไม่อยู่เลยอ่ะเขา แย่งได้ตลอดเลยครับต้องอาศัย
Proved to be pretty costly,
counter attack เอา
and we'll have to wait and see on that.
เหี้ยเสียดายลูกล้ำหน้าเลวาน ว่ะ
No goals at this stage.
จริงๆเสียดายลูกจุดโทษมากกว่ากูยิงไม่เป็น
It is 0-0 here at half-time. So we're already into the second period. 0-0 then, and we're back underway.
เอาสวยวันได้ฉกได้ เอาช่องเบลเลอร์เอา ล่ะ
Any chance to counter.
โอ้โห ซอน ซอน
Nice bit of skill, and he's away.
ซอน ขอเลย
Into the middle.
โอ้โหไม่ดีเลยว่ะไม่ดีมากๆเลยครับ
It's always going to be the keepers. And they'll start
เข้าประตูตัวเองแม่งไปเลย
again with the goalkeeper. Roberto Carlos. And it's Son Heung-min. This is De Jong. Busquets. Beckenbauer.
เขาขยันส่งให้เซนเตอร์เคาะจังเลยวะ <laughs> ทำไมเขาไม่ขึ้นเลย เขาเล่นเหมือนเขาถ่วงเวลาไอ้เหี้ย
That's Busquets.
<laughs> เขาเล่นเหมือนเขาถ่วงเวลากูอะ ไอ้วีน
Busquets. Now it's Martinez. Well, they continue each to cancel the other out.
Look, it's a run defence is this.
Goes in for the header!
ยากไป ตรงนี้ยากไป
Just couldn't turn it in.
Well, plenty of moving targets to pick out in the box. Obviously increases your chances of the ball being met like that by someone.
Nakata.
Well, Peter, just see here how a lot of the attacking players aren't dropping back anymore.
โอ้ย วินี่
And that means just one thing, I suppose.
Yeah, they just simply want to engage the counter-attack.
Barella. Passes coming off in quick succession here.
ตรงกลาง ไป
Roberto Carlos.
สวย
Past that, sloppy. Vinicius Junior.
สวยโอ้ยยังไม่ได้เหรอวะ
And back to the keeper they go.
โอ้แม่งคือหลังอีกแล้ว มันเน้นอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
Roberto Carlos. Spread out to the left. Oh, he's picked out the runner. Son Heung-min.
สวย
And he skips past his man.
สัตว์เกือบออกไอ้เหี้ย
Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him.
อือหือ เขาเปลี่ยนตัวมาวิ่งตามเลยว่ะ
That's a key interception. Roberto Carlos.
สวยได้โอ้แล้วไม่ส่งจังหวะแรกอะผมกดไปแล้วครับ
Martinez. Son Heung-min. Now the counter.
สวย
Vinicius Junior.
โอ้โหวินี่
Interception. His positioning was spot on.
แต่บอล
Beckenbauer.
จืดนะมึง 0-0 น่ะ
Very little to report from an attacking perspective. Jim, it's a cagey old game.
Yeah, I think it's a scoreline in keeping with what we've seen up to this point.
สวยคุณ นะ
Combined attempts at goal
โอ้โห เฮียให้บอลหวาดเสียวมาก
weren't all in numbers, and we could do with something to spark this contest into life.
Lovely ball into space.
คนละช่องเลยพวกไม่เป็นไรได้อยู่
Pretty loose pass.
เฮียแล้ว
Now it's Martinez. Good spot, he sees it.
เฮียแล้ว
Roberto Carlos.
โอเค
Concentration levels are very high, and so is the commitment.
สวยตี ยังไง
This game
วีนี่โอ้โหวีนี่ต้องรอบอลวีนี่โอ้โหเฮียทีเดียวอยู่เลยแต่ไม่เป็นไรวีนี่คืนได้ข้างในมีวีนี่ไม่ได้เอาเข้าทางซอนกดลูกนี้เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับผม
could get even
ติดชึ่งเหรอติกิตาก้าเหรอติกิตาก้าในแดนตัวเองเหรอติดชึ่งเหรอ คองบอลแมนเหรอเจอ counter attack อิสเรียวดิ
That was a great finish. He
คองบอลแมนเหรอไอ้เหี้ยเคาะแม่งอยู่นั่นแหละ
Finishing right in the corner.
รำคาญชิบหาย
He knew instinctively
เคาะแม่งอยู่นั่นแหละ ไอ้
he didn't need to waste any time weighing things up. That's a cracking goal.
เน้นผลเหรอ
Juventus take the lead, 1-0.
Oh, this is fully deserved, I think,
ไปดี ครับอาตีขึ้นมาอีกแล้ว
Play heart and spirit.
อาตี
It's there to win from here, or dare I say,
โอ้โหอาตีคอร์สโคตรเฮียเลย
throw it away. Juventus clearly were instructed to kill this off.
เอ้าเฮียปลาติดหัว ผมเกือบได้ครับ
Offence is the best form of defence.
เน้น ก่อนเน้นก่อน เน้นก่อนเน้นก่อน
De Jong.
Son Heung-min fiddles it through.
โอ้โหเน้นๆเลยว่ะโอ้โหขอบคุณเซเกน น่าโดนมากเลยโอ้โหเฮียให้อย่างนี้โคตรเฮียเลยครับ สวยวาลาน
Tumble under that challenge.
ดิบาร่าฝากสวยครับ
I think we're about to see a frenetic finish.
ให้สวยซอนเบิ้ลทีเดียวอย่างไงเลวานออกไปก่อน
Oh,
ตบเข้ามาเลวานกดลูกนี้โอ้โหไม่ได้เหรอ
and that's caused a worry or two.
โอ้
That's a little unfortunate. He had a lot of people working.
โห เคาน์เตอร์แท็กนิดเดียวกูโอ้โหที่ทำกันสวยแล้วนะลูกเนี่ยเคาน์เตอร์ขึ้นมาสวยแล้วครับ ไม่ได้เหรอวะไอ้เอ้ย
So here comes the substitution.
Well, his stamina was called into question then, but there's absolutely nothing wrong
เอ้าเฮียมีสายเข้าผมไป กดวางสายมาแป๊บนึงนะครับ
with the efforts here. He was very willing, not quite able.
ฝากก่อนสวย ขอเลยไม่ถึงดิบาร่าอีก
Good read, needed to be.
เอาวะ ต่อให้โดนนำอยู่นาที90ยังไงผมก็จะเคาะ
Has to get
ผมเคาะผมแม่งเคาะแม่งเคาะเคาะจนหมดเวลา
Referee has seen enough. Juventus have done it.
แม่งเคาะจนหมดเวลาไอ้เหี้ย
A outcome in this most pressured of games.
กูเลยเชื่อเลย แม่ง pass เส้น200ครั้งอ่ะไอ้ เหี้ย
Well, it's pretty clear that there was a solid game plan in place for what was a very high pressure game.
ของบอล 67% pass เส้น 200กูเชื่อ เลย แม่งเคาะจนหมด เวลาครับมึงคิดดูแล้วกัน
I think it shows great maturity on the part of the players,
ไม่รู้จะเคาะไปไหน ไอ้เหี้ยมัน เคาะจนเบคเคนบาวเออร์กับปูโยแม่งได้เรต
and it was well deserved and well earned.
ติ้ง 6.5 กับ6อ่ะแม่งเคาะแบบเคาะยับอ่ะ
My thanks to Jim.
ไม่ทำพี่แม่งเคาะอย่างเดียว โอเค โอเคโอเคไม่เป็นไรแต่ก็ดีแล้วครับดีแล้ว เก็บชัยชนะมาได้ก็ถือว่าดีเลยครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับนะเกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันครับเจอบอลเคาะครับผมนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับผมยังไงถ้าใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วยส่วนใครที่อยากรับชม stream สดเวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม